ค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ จะพากินนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคู่ทุกคนด้วยจ้า มา มันจะเห็นหัวยายบ่ละ FC วันนี้ยายยังไม่มีคลิปอะไรให้ดูเลย วันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะคะ เต็มโต๊ะเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณด้วยโอ้ยหนาขึ้นมาไทยนอกพี่น้องเลยตอนนี้ มา FC จ๋าเห็นยายบอสวัสดีค่ะยายบ่ได้เอากองหนาเนาะยายก็ลืมไปว่า โอ้ยถ้าเอากองหนามันจะเห็นเจ้าของเนาะโอ้ยวันนี้ก็ลืมไปบ่ได้เอากองหนา เปิดไฟนิดนึงเนาะ จะกินยังไงล่ะพี่น้องว่ามีหมู FC มากินเป็นเพื่อนยายเด้อ <laughs> เดี๋ยวยายจะบอกว่ายายกิน FC ยายไม่มีวุ้นเส้นไม่มีอะไร ยายก็เลยเอาสปาเกตตี้นะคะ มาต้ม ตั้งเยอะเลยแล้วก็คลุกน้ำมันนี่ สปาเกตตี้ แล้วก็มีน้ำจิ้ม เรามีผัก บุ้งแล้วก็มีอะไรนะปูอัดซื้อมาเมื่อวานนี้ แล้วก็จะมีไข่ ผักสลัดก็แพงแพงขีดละ10 บาท FC ผักบุ้งเนาะโอเค ผักสลัดแพงมากเลยนะคะ ขีดละ10 บาทนะคะกิโลละ100 บาทแพงมากได้นิดเดียวนะคะยายก็เลยว่าจะกินอันนี้นี่ โอ้ยยายไปเห็น FC เฮ็ดจังไหนวะนอนเนาะ ยายก็มีน้ำสลัด ก็น้ำจิ้มอันนี้ยายจะกินอะไรเนาะทีนี้ ยายต้องเอาถ้วยมาสองถ้วยเนาะมันถึงจะถูก หรือว่าจะกินถ้วยเดียว โอ้ยอยากกินสองอย่าง อันนี้กินน้ำจิ้มอันนี้นะคะ โอ้ยเทเบิดนี่จะกินเบิดบอก สำเร็จรูปเลยนะ แซ่บ มันไม่เผ็ดนะคะ อร่อย มันเป็นร้านที่หมูกระทะที่ยายชอบไปกิน อันนี้เราก็ซื้อมา ใครจะกินกับยาย โอ้ยนี่ ยายก็จะใส่ผักบุ้งเข้าไปนิดนึงนะคะ ผักบุ้งแล้วก็ผัก หอมหัวใหญ่นิดนึงเนาะเพราะว่า ผักอื่นมันไม่มีนะคะ ใส่ให้รสชาติมันหวาน ตอนแรกว่ายายว่าจะไปซื้อข้าวโพดมาใส่หรือว่า อะไรนะ ที่เขาชอบกินกันอะอะไรฟักทองเหรอ ยายก็ไม่ได้ซื้อก็เลยใส่อันนี้แทนแล้วกันนะคะ ที่จริงมันมีหลายอย่างเลยนะแต่ยายไม่ได้ใส่ กินสดก็ได้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ คิดฮอดยายบ่เนาะ คิดฮอดยายสมรบ่ คิดฮอดก็มากินนำกันเด้อ วันนี้คลิปแรกนะคะ คลิปก็ยังไม่มีอะไรให้ FC ดูเลย ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ เจอกันคลิปแรก โอ้ย ข่อยคือบ่เห็นคอมเมนต์เนาะ บัดทีนี้ ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บัดทีนี้สิถ่ายแบบใดวะ อ๋อ ยายสิเอาแบบใดให้เห็น FC น่ะ ยายก็จะใส่นี่ลงไปในน้ำซุป โอ้ย หอมเด้อพี่น้อง น้ำซุปยายก็ซื้อสำเร็จ โอ้ย ตาย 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 กินเดิกแท้ปะติ มัวแต่ไปเล่นกับหลานมานะคะ FC เตานี้กินครั้งแรกเลยนะคะ กินครั้งแรกเลยเตานี้นะคะ ผักเหี่ยใส่ ยายก็จะใส่ไข่ลงไปนิดนึง ใส่สองลูกพอนะคะ ให้มันไปเคลือบหมูย่าง ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ใส่สองฟองพอ ที่เหลือไม่ใส่นะคะ โอ้ย ข่อยเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ว้าว โอ้ น่ากินมาก ผู้ใดสิอยากมากินก็มากินเด้อจ้า ถ้ากินหมดนี้ยายจะนอนตอนไหนนี่ FC กินไปเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆ อันนี้ยายทำอร่อยมากเลยนะเนี่ย ผัดน้ำมันมาเรียบร้อยแล้ว อ้าว อ้าว เตา อย่าบอกว่าเตาเสียละ อ๋อ มันตัด เขาร้อนมากแล้วเขาจะตัดเองนะคะ FC ก็จะมีปูอัดนะคะ กินกับผักสลัด แล้วก็มีน้ำสลัด เดี๋ยวยายจะไปเอาถ้วยมาเทน้ำสลัดนิดนึง ขอบคุณ FC โอ้ย ยายบ่เห็น FC เลยบัดทีนี้ สวัสดี 17 ท่าน อุ้ย เฮ็ดจั่งใดยายสิเห็น ยายสิกลับกล้องแบบใดเนาะบัดนี้ เดี๋ยว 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 เด้อ ยายสิเห็น FC บ่ เดี๋ยว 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 เอาไปกล้องหน้าเนาะ ไม่เนาะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล พี่น้อง ข่อยคิดฮอดหมู่เจ้าหลายๆ เด้อ <laughs> ยายจะทำกล้องหน้าแบบไหนเนี่ย มันเหลียวเห็นดีบ่พี่น้อง มันบังไหม มันก็บ่ได้เนาะ เออ มันบังบ่ล่ะพี่น้อง มันไม่ใช่แนวเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวยายรู้แล้ว ไปเอาขากล้องอีกอันหนึ่งนะ ข่อยคือกวนแต่เนาะพี่น้องเลย แทนที่จะเอากล้องหน้าไปหาตัวเองนะคะ FC นะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มันบ่เห็นหน้าเจ้าของเนาะพี่น้อง ทีนี้มันเห็นหน้าเจ้าของแล้วบัดนี้มันหัวหายหัวเครื่องบ่ มันโอเคบ่ โอ้ยหัวหายเครื่องนึง มันเป็นเอียงหัวหายน่ะ โอ้ยน้ำซุปก็แซ่บแซ่บเด้อ ยายปรุงเองนะคะแล้วก็สำเร็จรูปด้วยแล้วก็ปรุงเองด้วย โอเคยัง เห็นยัง มันก็สินั่งดักลงแบบนี้หน่อยๆเด้อ FC เห็นบ่ โอเคนะคะ10ท่านนะคะ ป๊าดคือหลายแท้ มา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 กินทีนี้โอ้บ่เห็นหัวยายเด้อบัดทีนี้ โอ้ยมันยากเนาะเฮ็ดอัน มันไม่มีผู้ถ่ายทำให้มันก็จะเป็นอย่างสี่แหละ FC มันนี่มันเห็นบัดนี้มันเห็นหยังบัดทีนี้ โอ้ยเมื่อยดิ มันไปเห็นเจ้าของโอ้ยเมื่อย มาเห็นและบัดนี้เอียงหน้าเอียงหลังเด้อบัดนี้โอ้ยเงือดหลาย บันบาคนกินเหล้าเมายาโลดเนาะ โอเคยัง โอเคยัง สวัสดีทุกคน กลัวสิได้กินกลัวสิเอียงกล่องแล้วกลัวสิอันนั้นคลิปก็ค่อยไปตัดเอามันยาวสร้างมันเนาะ แต่ FC บ่เห็นผักตี้บัดทีนี้เนาะป้าเฮ็ดจังใดบัดนี้ ยายสิเฮ็ดจังใดยายสิดึงผักมาใส่หูดอันนี้ไปพุ่นเนาะหูดกระทะไปพุ่นบ่ โอเค เอาจานมาหนีบ่ เอาสปาเกตตีมาหนีบ่ ผู้ใดพากินสปาเกตตีกับหมูกระทะกะนี่เด้อสูตรยายสมรเด้อ เพราะว่ายายไม่ซื้อวุ้นเส้นยายก็เลยอันนี้แล้วก็กินกับสลัดด้วยนะคะนี่ กินแปลกๆกินบ่คือหมูเด้อนี่นี่ ผักสลัดเด้อพี่น้อง ผักบุ้งเด้อพี่น้อง นี่ผักบุ้งโอ้ยเฮ็ดจังไดข่อยสิเห็นให้หมู่เจ้าเห็นไหม โอ้เปิดไฟใส่นิดนึงก่อนเด้อยายจะผักบุ้งลงไปนะคะแล้วก็มากินกับ น้ำจิ้มนะคะ โอ้ย นี่นะคะ สลัดจานนี่เจ้าทายเบิ่งว่าจักบาท จานเดียวเนี่ยทอในต้นเดียวนี่น้อยนะ ซื้อบ้านนอกขีดละ8 บาท ซื้อที่ตลาดขีดละ10 บาทยายก็เลยซื้อได้16 บาทโอ้ยเต็มจานเลยพี่น้อง ไปเถอะ เพราะว่าซื้อตลาดเพิ่นขายขีดละ10 บาทซื้ออยู่ศูนย์สาธิตบ้านข่อยเขาขายขีดละ8 บาทข่อยก็เลยเอามาอย่างเร็วเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้ออันนี้ผักบุ้งงามงาม3 กรัม20 บาท ผักบุ้งบ้านนะคะ มาเด้อมาเด้อข่อยสิว่างแบบไหนเนาะบัดนี้ FC ก็บ่เห็นเนาะ ไฟก็ฮ้อนแล้วฮ้อนอีกพี่น้อง ยายก็จะเอาเส้นกับปูอัดมาทำกินเมี่ยงได้ละบัดนี้ เอาผักลงมาใส่เนาะ เอาผักบุ้งใส่ก่อน โอ้ ล้างสะอาด ล้างเอง เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ผักบุ้งงามงาม แต่มันสิยาวนะ มันยาวโพด ยายสิหั่นอีกครึ่งหนึ่ง เพราะมันยาวเกินนะคะ ผักบุ้งกรอบมาก แล้วมันอ่อนนะคะ FC กินเผื่อทุกคนเด้อ คิดถึงทุกคนนะคะ อีกไม่กี่วันยายก็จะเดินทางไปจำปาดงแล้วนะคะ เพราะว่าต้องไปวันเด็กด้วยนะคะ FC สวัสดี 21 ท่าน ผู้ใดหิวก็มาเด้อ มาเด้อ กระทะใหม่เอี่ยม กินครั้งแรกเลยนะคะนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักผักบุ้งแหม กินฮอดเที่ยงคืนพุ้นเด้อ จั่งสิแล้ว กินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ อยู่บ้านตัวเองนะคะ ใส่ผักบุ้งเข้าไปก็สิแซ่บแล้วนี่ เอามาจิ้ม ก็แบ่งให้หลานครึ่งหนึ่ง หลานเอาผัดน้ำมันหอย สวัสดีค่ะ จักไผเป็นไผเด้อ ยายเหลียวบ่เห็นเด้อ มันไกล เชื่อไหม ตั้งกล้องไว้ไกลมากนะ FC จักไผเป็นไผ ยายเหลียวบ่เห็นเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเด้อจ้า บัดทีนี้กะมากินนำกัน อันดับแรกยายจะกินสลัดก่อน ป้าใส่ละถ้วยข่อย ข่อยบ่ได้เอาน้ำจิ้มมาใส่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะไปเอาถ้วยน้ำจิ้มก่อน อุ้ย อันนี้เท่าใดล่ะ อุ้ย 11 นาทีแล้วบ่